มาหาเค้กสามรสทานที่ร้านดวงเบเกอรี่กันครับ ก็ทำวันต่อวันนะครับ หลังจากนั้นก็ข้ามถนนมา
อาหารมันตรา
ร้านอาหารมันตรานะครับ มาทานมื้อเที่ยงกัน ห้องครัวอยู่หน้าร้านเลยนะครับ แล้วก็เดินลึกเข้าไปนะครับ เพื่อไปนั่งริมแม่น้ำนะครับ เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่ติดริมแม่น้ำบางนารานะครับ มาสั่งอาหารกันครับ มาดูรายการเมนูกันครับ
เค้กสามรสเจ้าตำรับจากเมืองตรังนะครับ
ระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟก็ชิมเค้กสามรสกันครับ รสชาติก็โอเคเลย อาหารมาเสิร์ฟครบแล้วนะครับ
ผัดซีอิ๊วกุ้ง
ราดหน้ากุ้ง
ห่อหมกปลากระพง กุ้งผัดกะปิสะตอ สลัดกุ้งกรอบผลไม้
ร้านนี้อาหารทุกจานก็รสชาติโอเคนะครับ แต่ไม่ถือว่าอร่อยมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขับรถตรงไปยังหาดทรายขาวนะครับ
หาดทรายขาว
ก็ไม่มีอะไรนะครับ
ชายหาดบ้านทอนนะครับ
เป็นชายหาดธรรมดา
ตรงนี้มีซัมเมอร์ทอนบีชคาเฟ่
แล้วก็ขับรถกลับมาที่หาดบ้านทอนกันต่อ ตรงนี้เป็นคาเฟ่ซัมเมอร์ทอนนะครับ นี่ครับ นี่บริเวณทางเข้าหน้าร้าน ซัมเมอร์ทอนคาเฟ่นะครับ ที่หาดบ้านทอนจังหวัดนราธิวาสนะครับ ตรงหาดบ้านทอนเนี่ยก็คือ จะมีสนามบินบ้านทอนอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเรา นั่งเครื่องบินมาลงที่บ้านทอนได้นะครับ มาเที่ยวภาคใต้นะครับ ขึ้นกับแจ้มาดูชั้น2กันเป็นดาดฟ้าของร้านนะครับ เมนูเล็กกระจิ๋วดูน่ารักดีนะครับ ก็มีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มขนมนะครับ แล้วก็สั่งน้ำกับเกลือโป๊ะทอดแท่งนะครับ เป็นลักษณะคล้ายเฟรนช์ฟรายนะครับ แต่เป็นเกลือโป๊ะครับ
สั่งคาปูชิโน่แล้วก็ชามะนาวแล้วก็
ก็คือข้าวเกรียบปลาแท่งนั่นเองอร่อยดีนะครับ
โปซิก
หลังจากนั้นก็มาถ่ายรูปกับ อนุสาวรีย์เรือกอและนะครับ